อ้าว ทำไมมานั่งแอบมานั่งดูมวยตรงนี้อ่ะ
ชอบครับ
อยากดูครับโอลิมปิกครับนานๆมีที
เรารู้ไหมครับว่าน้องว่านทำงานคนเดียว
รู้ครับ
ดูครับ
แล้วเราไม่ไปช่วยน้องว่านเหรอครับ
ก็
ก็
อยากดู
แป๊บเดียวครับเดี๋ยวก็จบครับ
อีกไม่กี่นาทีประมาณห้านาที
อ่า
ดูจบแล้วค่อยไปนะครับไปช่วยว่างครับ
คือจริงๆมวยก็น่าดูอยู่ด้วยเหมือนกันนะแล้วก็บุคลิกภาพของเด็กผู้ชายเขาก็สนใจที่อยากดูอยากเห็นอยู่แล้วแล้วก็เป็นเหรียญประวัติศาสตร์ซะด้วยเหมือนกันเพราะไม่แปลกอะไรฮะที่เด็กอาจจะมีโอกาสที่เบี่ยงความสนใจไปสู่ตรงนั้นได้
คนที่เหลือหายไปไหนกันหมดอะคะ
ลองแหวกฝูงชนเข้าไปเห็นปะเห็นเพื่อนปะเพื่อนทำอะไรอยู่วะ บ้านเห็นปะ
เสร็จไหมเนี่ยคะงานอะ ตกลงอะงานจะเสร็จทันไหม
แม่แล้วเพื่อนว่าไง
หมายความอย่างนั้นแล้วเฉย
แล้วเพื่อนว่า เพื่อนไม่ได้ยินหรือเปล่าเพื่อนได้ยินหรือเปล่าครับ
นั่ง ได้ยินนะเมื่อกี้เขาหันมาอย่างเงี้ย
แล้วรอรออีกสักนิดได้ไหมเดี๋ยวเนี่ยอีกไม่ถึงสามนาทีเนี่ยก็จะเสร็จแล้ว
ได้แต่ว่าอีกสามนาทีอ่ะ งั้นเดี๋ยวหนูไปเตรียมของไปก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวก็ค่อยมาผ่านเขาไปทีหลัง
ไม่โกรธเพื่อนจริงก็ จริงนะ
ไม่โกรธ
เอาแล้วทำไมเราจะต้องไปทำคนเดียวด้วยเนี่ยเพื่อนเพื่อนก็ไม่ทำอ่ะ
ก็ถ้างานไม่เสร็จหรือว่าคุณลุงเขาก็แย่แล้วผู้โดยสารเขาก็ไม่มีที่จะนอนด้วย
อืมเราตอนนี้เราห่วงงานมากกว่านะ แล้วเราไม่อยากดูหรอครับชิงเหรียญทองประเทศไทยเลยนะ
ก็ถ้าทำภารกิจคุณพ่อคุณแม่เขาบอกให้ให้เต็มที่ให้แบบว่าให้ทุ่มเทกับภารกิจ
น่านับถือในน้ำใจของว่านมากครับ แม้จะแอบงอนเพื่อนอยู่บ้าง แต่ว่านก็ไม่โกรธ แถมยังไปเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อย เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาครับ
คือต้องบอกว่าว่านนี่ ว่านนี่เก่งเก่งมากๆคือทุนชีวิตเขาสูงจริงๆนะ ทุนชีวิตอันหนึ่งที่หมอเห็นแล้วก็มีความรู้สึกประทับใจด้วยก็คือว่าการควบคุมอารมณ์เวลาที่เจอกับสถานการณ์อะไรบางอย่างเช่นรู้อยู่ว่าเพื่อนก็ไม่ได้ไปทำแล้วก็รู้อยู่ว่างานก็รออยู่ข้างหน้าเนี่ย แล้วจะแสดงออกกับอารมณ์อย่างไรเนี่ยอันนี้ต้องยกนิ้วให้กับว่านจริงๆว่าเขาสามารถควบคุมอารมณ์ของเขาได้ดีมากๆเลยทีเดียว
แล้วอย่างกรณีที่น้องว่าน ไม่โกรธเพื่อนแล้วเพื่อนทั้งที่เพื่อนก็ขอชแวบไปดูเนี่ยฮะอย่างถ้าผู้ใหญ่ที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยควรที่จะเข้าไปชี้แนะอะไรบ้างกับน้องๆทั้งสามคนยังไงบ้าง
น่าจะน่าจะมีโอกาสได้แสดงความรู้สึกกันทั้งสามฝ่ายเหมือนกันนะคือหมายถึงว่าทั้งตัวว่านเองก็เขารู้สึกอย่างไรบ้างหรือแม้กระทั่งว่าตัวน้องๆสองคนปรินกับฟิล์มเองเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรสิ่งที่แสดงออกมาถึงความรู้สึกอย่างนั้นเนี่ยฟิล์มกับปรินจะแก้ปัญหาตรงนั้นอย่างไรการได้มีโอกาสได้ขอโทษกับเพื่อนสักนิดนึงแล้วก็เป็นเรี่ยวแรงในการที่จะช่วยกันก็จะทำให้เป็นสิ่งที่ลงเอยได้อย่างดี
และทันทีที่ฟิล์มกับปรินดูมวยเสร็จทั้งคู่ก็รีบกลับไปช่วยว่านทำงานครับผมจึงใช้โอกาสนี้เรียกเด็กทั้งสามคนมาคุยกันเพื่อสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันตามที่คุณหมอแนะนำครับ
อ่าเมื่อกี้ไปไหนกันมาครับสองหนุ่ม
ไปดูมวยครับ
เรารู้ไหมว่าในขณะที่เรากำลังดูมวยอย่างสนุกเลยเนี่ยมีผู้หญิงคนนึงเพื่อนของเราที่ทำงานด้วยกันเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่
ทำงานครับทำงานอยู่
บ้านทำอะไรอยู่
ขนผ้ามามาเตรียมไว้อยู่ตรงนู้นเตรียมรอกลิ้งลงไป
แล้วเรารู้สึกไงครับ
ผิดนะที่ไปดูมวยไม่ได้มาช่วยทำ
อ๋อแล้วปรินนะครับ
เออที่จริงมีหน้าที่ทำแต่เราไม่ทำเราไปดูมวย
ปรินกับปรินเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้สึกผิด แล้วว่าน ว่ายังไงบ้าง
ก็ตอนแรกก็ไม่โกรธอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร
เพื่อนไม่ได้โกรธเนี่ย บอกอะไรเพื่อนหน่อยดีไหม
ก็ขอโทษ ที่ ไปดูมวย
เออ
แล้วก็ขอบคุณที่ไม่โกรธแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ไปช่วยกันทำต่อ ก็ขอบคุณที่ไม่โกรธเดี๋ยวจะช่วยกันทำเต็มที่
ตั้งใจทำให้ดีที่สุด อ่ะงั้นเริ่มเลยไป
นี่แหละครับคือความหมายของคำว่ามิตรภาพเรียนรู้ที่จะขอโทษเมื่อทำผิดพลาดพลั้งเผลอไม่ถือโทษโกรธกันและช่วยกันทำงานอย่างเต็มที่ซึ่งในการขนผ้าครั้งนี้เด็กๆทั้งสามคนได้เอาข้อบกพร่องที่ตัวเองเคยละเลยมาเป็นบทเรียนตั้งแต่การแบ่งหน้าที่กันให้ชัดเจนการนับจำนวนผ้าให้ครบถ้วนไปจนถึงการเรียงผ้าในรถเข็นให้เป็นระเบียบเรียบร้อยทำให้เด็กๆใช้เวลาในการทำงานน้อยลงกว่าครั้งแรกเกือบเท่าตัวเลยทีเดียวครับ
ครบยังครับ อ่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเที่ยวสุดท้ายแล้ว อ่ะทีนี้เหลือทำอะไรต่อ
เข็น
เข็นไปไป
เอารถเข็นอีก
ปรินฟิล์มและว่านช่วยกันขนผ้าขึ้นรถไฟอย่างขมีขมันขันแข็งจนงานเสร็จลุล่วงทันเวลาครับ
และแล้วเป็นไงครับเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
เออแล้วเป็นไงรอบที่สองเนี่ยพอได้แบ่งงานกันทำแบ่งหน้าที่กันทำตอนขนของ เป็นยังไงบ้าง
ครับเร็วขึ้นครับแล้วก็สะดวกขึ้น
ต่างกันที่แรกไหม
ต่างมาก
ต่างยังไงบ้าง
ก็เพราะว่าที่แรกกลับไปเอาไอ้นี่ไม่ต้องกลับแล้ว เพราะว่ามันจะใช้เวลาเร็วกว่านะผมแต่ว่า ถ้ากลับไปมันก็จะเสียเวลาและทำให้เวลาของเราที่ต้องทำมันมีน้อยลงค่ะ
อืมเห็นไหมเนี่ยนี่แหละเป็นผลจากการที่เราถ้าเรารอบคอบตั้งแต่ต้นใช่ไหมครับแบ่งงานกันทำ อ่าแล้วก็ ประชุมหารือกันเราก็จะไม่ต้องเปลืองแรงแล้วก็ไม่เสียเวลาด้วย
งานก็จะเสร็จไวขึ้นเลยครับ
อ่า แล้วทีนี้เห็นผลงานเราหรือยังครับรู้สึกไงบ้างฟิล์ม
ภูมิใจครับ
ภูมิใจยังไง
แต่ว่า ได้ทำสิ่งเดียว
ฟิล์มล่ะครับ
ก็ภูมิใจที่เราได้ทำแบบ เหมือนเหมือนกับเราทำทำแบบเราคนแค่นิดเดียวแต่มันทำเพื่อแบบ เป็นเป็นร้อยคน
เออ ว่านล่ะครับ
ก็รู้สึกภูมิใจค่ะที่ได้ทำเป็นทำประโยชน์ให้ส่วนรวม
เราสามคนทำงานแต่สุดท้ายคนที่ได้ใช้ประโยชน์เป็นใคร
ผู้โดยสารค่ะ
เออผู้โดยสารเป็นร้อยคนเลยนะหลายร้อยคนเลยนะครับหายเหนื่อยหรือยังเห็นอย่างนี้
หายแล้วครับ
<laughs> ปรบมือให้ ตัวเองดังๆอีกสักครั้งครับ
จะเห็นนะคะว่าเด็กๆทั้งสามคนนี้ทั้งอึดอดทนตั้งใจทำงานไม่ย่อท้อแล้วก็ยังมีความรับผิดชอบในงานที่ทำด้วยนะคะซึ่งคุณสมบัติทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่สำคัญในการทำงานทุกๆอย่างเลยล่ะค่ะตอนหน้าจะเป็นตอนสุดท้ายของฟิล์มว่านแล้วก็ปรินแล้วนะคะพวกเขาจะพบกับภารกิจที่ใหญ่กว่าเดิมนั่นก็คือต้องล้างขบวนรถไฟค่ะภารกิจนี้จะให้บทเรียนอะไรกับพวกเขาบ้างต้องติดตามในตอนหน้าค่ะและพิเศษนะคะสำหรับแฟนรายการตอนนี้เรากำลังเปิดรับสมาชิกครอบครัวพลเมืองเด็กค่ะ เพียงแค่คุณพ่อคุณแม่คุณลูกคุณน้องคุณหนูหรือว่าคุณครูในโรงเรียนก็ได้นะคะเขียนจดหมายเล่าเรื่องราวของตัวเองมาตามที่อยู่ที่ปรากฏที่หน้าจอนี้นะคะบอกเล่ามานะคะว่าชอบตอนอะไรเหตุผลที่ชอบคืออะไรและที่สำคัญนะคะบอกด้วยนะคะว่าได้รับประโยชน์อะไรจากการชมรายการบ้างนะคะใครที่ได้เป็นสมาชิกแล้วก็จะได้รับเสื้อน่ารักน่ารักจากทางรายการค่ะสอบถามรายละเอียดได้ตามเบอร์โทรที่เห็นหน้าจอนะคะแล้ววันนี้ทีมงานพลเมืองเด็กก็ต้องลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ทุกวันจันทร์วันอังคาร สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีวันนี้สวัสดีค่ะ
อีกหน้าที่หนึ่งก็คือการเป็นคนล้างรถไฟนี่แหละครับ
ขึ้นมาช่วยกันยกกระจกหน่อยดิ เจอเหรียญสิบบาทอยู่อันนึงอ่ะ